First step built on trust,
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาทำ กับข้าว
a step we take and grow together.
เฮ็ดกับข้าวแลงจ้ะพี่น้องเมนูทอดไข่
Let Exim Thailand be your advisor and your bank of choice, the top of mind for Thai exporters of all sizes, ready to unlock endless opportunity.
ทอดไข่เป็ดจ้ะ มาเฮ็ดเลยจ้ะพี่น้อง มาทำกันเลยค่ะ นี่ไข่เป็ดจ้ะพี่น้อง ไข่เป็ด
Because we make your first day easy, so you can compete with confidence on the global stage. Exim Thailand, connecting Thai businesses with global opportunities.
กินกับข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง แล้วก็จะตำส้มตำไข่เป็ดใส่ช่องฟิต เนิดเลย ตีไข่ก่อน
เออสาวหนองคายยายไก่สวัสดีค่ะ
แนวตีไข่อยู่ไหนเนาะ
สาวหนองคายพาเลาะ คุณยายยุพินก็สวัสดีนะคะ
แนวตีไข่ไม่รู้อยู่ไหน
น้องน้อยพรไพศาลสวัสดีคุณยายอิงออนค่ะคุณครีม คุณยายยุพินสวัสดีค่ะ
ตีไข่ใส่น้ำปลา นี่เป็นผักที่จะใส่จ้ะพี่น้อง เบิ่งผักจ้ะพี่น้องกำละห้าบาท ผักชีลาวกำละห้า ใส่ต้นหอม ไม่มีชะอม ไข่เจียวเราก็ตำส้มน้ำจ้ะพี่น้อง ยังไม่ได้ไปตลาด กลับบ้านยังไม่มีเสบียงเลยจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำมันก่อน ปรุงรสด้วยน้ำปลา อันนี้ผงนัวจ้ะพี่น้อง ชูรสใส่ชูรส ใส่น้ำส้มสายชูน้ำจ้ะพี่น้อง ตำ ตำพริกกับกระเทียมใส่กันน้ำจ้ะพี่น้อง ตำกระเทียมกับพริกใส่ด้วย กระทะร้อนแล้ว เอากระเทียมกับพริก ลงไปผัดเลยจ้ะพี่น้อง อันนี้ไข่ที่ปรุงไว้แล้ว โอ้หอมมากเลย ไข่เจียว ไข่เจียวกินกับทอดไข่จ้ะพี่น้อง อุ้ย <laughs> ไข่เจียวกินกับส้มตำกินกับส้มตำกินกับทอดไข่ไปนะ นี่สิตำส้มน้ำจ้ะพี่น้อง จะตำส้มตำ ปอกปอก ยังไม่ได้ฝานยังไม่ได้สับ เมนูส้มตำกับไข่เจียวจ้ะพี่น้อง จะทอดปลาหมึกด้วย ทอดปลาหมึกนำ กินกับผักชีลาว ผักชีลาวพี่น้องห้าบาท กำละห้าบาท กินไปเครื่องนึงแล้วเดี๋ยวจ้ะพี่น้องเนี่ยเอาไปใส่อ่อมปูนา ใส่อ่อมปูนาเครื่องนึง ตัดรากออกก่อน อันนี้ก็ห้าบาทกินไปเครื่องนึงแล้วคือกันจ้ะพี่น้อง บ้านติดกันจ้ะเพิ่นเอามาขาย หอม หอมฝรั่ง ผักชีฝรั่ง โอ้เหลืองเป็นตาแซ่บ เหลืองเป็นตาแซ่บมากเลย ไข่เจียว ไข่เจียวหมูสับกับ ผักชี จะทอดปลาหมึกอีกเพิ่มอีกจ้ะพี่น้อง นี่ผักสดๆจากสวน แต่แซ่บป่ะจ้ะพี่น้อง นี่ ไข่เจียว ข้าวเหนียวนึ่งสุกเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ ข้าวเหนียว กล่องข้าวเหนียว ข้าวเหนียวใหม่จ้ะพี่น้อง กินกับไข่เจียว แล้วก็จะทอดปลาหมึกกับไอ้ ทอดปลาหมึกกับส้มตำจ้ะพี่น้อง สุกเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละจ้ะพี่น้อง ทำกับข้าวเมนูไข่เจียว ฝากช่อง ฝากช่องเจ้เดือน แยกข้าวหลาม Officail ด้วยค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ